ครับทุกคน ตอนนี้ เรามาถึงวัดลำบัวลอยแล้วครับ นี่ วัดนี้ที่เขาออกใน TikTok ครับที่ว่ามา ล้างจระเข้ เรามาจะเสริมอะไรบางอย่าง วันนี้เราก็เลย มาตะลุยกันที่ วัดลำบัวลอยกันนะครับมาเดี๋ยวเราเข้าไปแลกข้างในกันนะครับ นี่ครับนี่ เรามาถึงข้างในแล้วนี่ นี่ครับนี่ตรงนี้จะเป็น จระเข้ตัวที่หนึ่งครับเป็นจระเข้ตัวที่สองครับ อ่า นี่โอ้ตรงนั้นมีอุโมงค์ด้วยครับมีไอ้เข้ด้วยเดี๋ยวเรา มาไปเดินแลกกันนะครับ นี่
ปลาจระเข้ตัวใหญ่
อ่าจระเข้ตัวใหญ่ อ่านี่ครับตอนนี้เราได้ ดอกไม้ธูปเทียนมาแล้วนี่น้องเข้มก็ได้แล้ว อ่าไปเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระกันครับป้าน้องเข้ม นี่ นี่หลวงพ่อสนิทครับข้างใน พร้อมเปล่า พร้อมไหว้พระเปล่า ได้ไหม อ่าของพ่อเนี่ย ของน้องน้องไปล้างไอ้นุกกับแม่เดี๋ยวน้องไปล้างนุกกับแม่พี่เข้มปิดท้อง มานี่มา อ่า เอาปิดเลย นี่จับที่แผ่นทองไว้นิดนึงเราถึงกับปิดอ่ะ อันนั้นมันสองแผ่นเปล่า เออ โอเค ไปเดี๋ยวไปแลกแม่ล้างเตากันว่ามาอ้าวครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเตรียม ล้างจระเข้ครับนี่พี่คุณล้างแล้ว ห้ามทำไรเดี๋ยวเปียกกันนุย ลองหกเอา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  เห็นไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งนุยเดี๋ยวให้แม่ทำก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หนูไม่ตักแล้วเออเดี๋ยวมันเปียก เดี๋ยวมีอีกตัวนึงเดี๋ยวไปตักตรงนู้นเนี่ยครับ นั่นนะมีตัวนู้นตรงนู้นด้วยไงโอเคป่ะ อืมเอาไปอยู่กับพี่เข้มไปอยู่กับพี่เข้ม หืม กับเปียกไงกันนุยเดินซัดดุดแต่เดี๋ยวกับผอบอกนุยแล้วเข้ม เดี๋ยวให้ไปคุ้นทำคนเดียวเดี๋ยวเปียกเดี๋ยวนุยไปทำตัวนู้นไง คนละตัวกันไง เดี๋ยวมันเปียกนะไม่ได้เอาชุดมานะเข้มนะ เออเดี๋ยวแห้งเดี๋ยวไปยืนตากแดดเดี๋ยวพอพาไปเดินตากแดดโอเคปะ เข้มพาน้องไปยืนตากแดดไป หนุ่ยนี่เห็นน้ำไม่ได้เลยมันเป็นอะไรกัน เข็มไปหนูไปตัวนู้นหนูไปตัวนู้น หนูไปจองตัวนู้น เดี๋ยวบอกไปคุณว่าตัวนู้นให้เข้มมาครับมานี้ เอาไป อ่าตอนนี้เราล่างจระเข้ ตัวแรกสำเร็จแล้วครับนี่มาตัวที่สองครับ เราใช้ต้องเดินอย่างนั้นนะคุณเตอร์ เปียกนะอย่ายอกนะเปียกนะ ไม่เล่นน้ำนะชุดไม่ได้เอามานะ ครับไม่เอาสิหนุยเดี๋ยวก็เปียกอีกอะ ใช่ไหม เดี๋ยวไปเดินแหลกเคไง ข้ามอยากไปแหลกเคอะปะล่ะ อ่านี่ตอนนี้เรากำลัง จะล้างตัวที่สองครับ นี่ วันนี้เราให้ให้แม่เป็นคนดำเนินการนะครับเพราะว่า ถ้าล้างแบบนี้พี่คุณกับพี่เข้มคงทำไม่ได้ครับ ตอนแรกครับเดี๋ยวน้องข้ามก็จะอาบตัวเองแหละครับ เปียกเอออะไรอ่ะ อ้าวคุณสลับกันให้น้อง มา นี่ไปยืนด้านข้างน้องเอาให้ให้น้องยืนตรงกลางครับคุณมา เอาเคไป เดี๋ยวเปียกอ่ะตักไป พัดกันหน่อยพัดกันเลยตัวเล็กเดียวด้วยได้แล้ว เออเออระวังสะดุดข้ามออกข้าม เออ อ้าวครับ เดี๋ยวน้องไปล้างจระเข้ตัวใหญ่นู่นเลยนั่นน่ะตัวนั้นน่ะ นั่นตัวนั้นน่ะเดี๋ยวเป็นน้องไปล้างตัวนั้นเลยตัวแรกอย่างเงี้ยไปเข้มกับไปคุ้นไป ดูตั้งใจจังเลยนะพอเกี่ยวกับน้ำอะนะคุณเธอคุณชาย แหมพอเกี่ยวกับน้ำแล้วชอบจัง โอ้โหดูทำงานกันเป็นทีม ดูขมักเขม้น ดูสนุกสนาน <laughs> อ่าโอเคครับเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปเดินสำรวจแต่ละทีกันนะครับ ว่าจะมีอะไรมั่งนะครับโอเคครับ อ่านี่ครับนี่ข้างล่างจะเป็น มันน้ำตกอะครับนี่ข้างหน้าเป็นจระเข้เฮ้ยเข้าไปได้ด้วยนะ เนี่ย ผมมันเริ่มเลย มาเดินป่ะ เนี่ยเข้าไปได้ด้วยอ่ะเขามีอะไร เขามีอะไรข้างใน มันเป็นห้องกระจกไง นี่นี่ ตัวใหญ่มาแล้วครับดูครับนี่ลองเปรียบเทียบกับน้องเข้มน้องข้ามเลยครับ โอ้โห คือตัวใหญ่มาแล้วครับนี่ นี่ครับ นี่ข้างในข้างในก็จะเป็นวัดนะข้างในนู้นเป็นวัดครับ ตรงนี้ก็มีข้องค่าย นี่ตอนนี้ พอพาไปคุณไปเข้มมาตอนหัวเช้าครับก็เลยไม่ค่อย จะมีคนเท่าไหร่ ยังสร้างไม่เสร็จเลยตอนมารอบที่แล้ว นี่ ข้างในนู้นก็จะเป็นส่วนของวัดครับ นี่ เป็นอย่างอื่นไหมอะนุย นี่ข้างล่างก็มีพญาเต่านี่เขากำลังสร้างอยู่เลยนุย เดี๋ยวเราค่อยไปแล่บอยเคกันแล้วเราก็ไปนั่นไงตรงศาลากลางน้ำไง นี่นี่นี่ นี่เขากำลังสร้างพญาเต่าเลยนี่ นี่พญาเต่าครับ พญาเต่าอะไรเดี๋ยวตามบทสวดก็คือเป็นเป็นชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้าด้วยนะเห็นเขาว่า
พ่อพอเขาบอกว่าไอเนี่ยเรียนได้
เลื่อนได้ด้วยเออ นี่ แหลกเคตัวใหญ่มาแล้วครับ ทีนี้เขาจะมี เหลืองเคเป็นเหลืองขึ้นชื่อนะครับ อ่า คุณกาเปิดไหมล่ะ คุณจะวัดดวงไหมล่ะ อ่าเดี๋ยวเราไปแล่ข้างนอกกันต่อนะครับในวัดก็น่าจะมีแค่นี้ครับข้างนอกก็ยังมีบอยเคกับมี มีศาลาวัดกลางน้ำเดี๋ยวเราไปแล่ครับ อ่านี่ครับนี่ เรากำลังจะเดินไปที่ศาลากลางน้ำครับตรงนี้ไม่มีหรอกหนุ่ยมา พี่คุณเขาขี้คาดมาครับ นู่นน่ะนู่นน่ะบอยเคน่าจะอยู่ตรงนู้น
บอกว่ามีตังค์ด้วย
อืม เดี๋ยวเราเดินไปแล่ไงว่ามีอะไรไหมเนี่ยจริงๆถ้าเราเดินไปแล่เคนี่ไงให้ผักบุ้งเตาได้ไง เดี๋ยวค่อยมาแล่ปะล่ะ นี่ตรงนี้ไม่มีม้าเราหน่อยม้าเขาจะอยู่ตรงนู้นม้าจะอยู่แถวตลาด ไม่เป็นไรเข้าไปเลย
เอา เอา บอบอนี่มีไอเคไหม
บอไอเคอยู่นู่นไงนั่นไง เคจะอยู่ในนู่น บอนี้ไม่มีเคบอนี้มีแต่ปลาหน่อยมีไอเคไม่ได้ไม่งั้นมันปีนขึ้นไปกัดคนเลย เอาเดินนี่ นี่มันมีปันเรือได้ด้วยนะเนี่ยปันเรือ
นี่จะแรกเลย
นี่ไงเค
เอามาให้อาหารปลาก่อนนะพ่อ
อืม
อ่ะลงมา
เฮ้ย มันมีมันมีตัวอะไรอยู่ในน้ำแต่น้ำมันไว้ขนาดนั้นนะ โอ้ มันตื่นเต้นนะมันจะได้กินแล้วอะ
ต้องกินกระเป๋า
ฮะ
ต้องกินกระเป๋า
ไม่ใช่ครับ ระวังลื่นนะ
ต้องกิน
เนยย่อมามือจับเลยอะเข้มเนยชายทุ่งเขย่าดิ จะได้ไม่เลอะอ้าว
ปลายำ
เดี๋ยวนอกก็มาหรอกเดี๋ยวโยนอย่างเงี้ย เดี๋ยวให้แม่โยนเลย เอาทุ่งเทลงไปเลย เออทุ่งเทไปเลย
ทีเดียวเราทีเดียวได้ มันไม่ได้เข้า มันตัวต้นกำแพงหมดเลยค่ะ โยนเลยเนี่ย เออ
โอ้ดู ดูทีนี้เขาปั้นพญานาคครับ แลฟันพญานาคเลยครับใหญ่มากเลยตรงนี้จะเป็นองค์ดำครับ ตรงนี้จะเป็นองค์ทอง นี่ โอ้เขาปั้นพญานาคได้โหดมากเลยครับ นี่ตรงนี้จะเป็น ศาลากลางน้ำนะนี่เป็นบ่อน้ำใหญ่เลย นี่วิ่งไม่แหละพอพอท้ายแบบนี้นี่วิ่งไม่แก อ้าวเจอโจทย์ ครับนี่ครับ ข้างในนี่จะมีพระบรมสารีริกธาตุครับจำลอง มาไหว้กันได้นะครับที่ศาลากลางน้ำที่วัดลำบัวลอยครับ อ่าเดี๋ยวเรากำลังจะ กลับแล้วนะครับ วันนี้ เรามาที่วัดลำบัวลอยเราได้มา ลางลางไอ้เข้แล้วก็เดินแล่ นู่น เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะลองพาพี่คุณไปแล่ที่บอบอเตาครับบอไอ้เข้ครับ อ่าครับนี่ ตรงนี้เป็นบ่อเตาครับ นี่แหละเดี๋ยว พอถ้ามคนที่นี่เขาบอกว่าในนี้มีไอ้เข้ด้วยนะ แต่ก็แล้วแต่ไงว่าเขาจะขึ้นมาไม่ไง อ่าอ่า มี นั่นไงเห็นไหมครับนั่นน่ะจระเข้ครับเห็นยัง เห็นยังครับ
ไหนอ่ะ
นั่นไงจระเข้นั่นไง
ไหน ปอไหนอ่ะ
นี่ไงอยู่ใต้ขอนไม้นี่ไง เห็นยังอ่ะ
ไม่เห็น
เดี๋ยวพอซูมให้เลยนะครับ
อุ้ย
นี่เห็นยังครับ
ปอมีดาวด้วยเฮ้ย
นี่
ว่าอะไรอ่ะ ปอ
ครับ
ว่าอะไร ที่เกาๆอ่ะ
ครับ
ว่าอะไรอ่ะ
นี่ เห็นยังครับไปเคเลยเดียวครับ
ไม่ใจน้องไงอ่ะ ไหนอ่ะ
โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับ คลิปมาเที่ยววัดลำบัวลอยครับนี่วันนี้เรามีกิจกรรมหลายอย่างเลยที่วัดลำบัวลอยครับ อ้าวถ้างั้นเดี๋ยวเรา กลับก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปตะลุยกันที่อื่นต่อครับโอเคครับคลิปวัดลำบัวลอยจบแค่นี้นะอ้าวคุณสวัสดีครับ เคสวัสดีค่ะ สวัสดีครับรู้จะเดินตามผมมาไหนครับสวัสดีครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ